เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ขอเสนอ chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ LSX ครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลครับ เครื่องเดิมเกียร์ดีขับสบายนุ่มๆเลยนะครับ ช่วงล่างดูดีมากครับ ภายในภายนอกสีสวยงามเดิมๆบางๆครับ ใครสนใจครับ รถประวัติดีเอกสารครบคันนี้ Captiva เจ็ด ที่นั่งตอบโจทย์สุดๆ ในราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มีอีกแล้วครับ ได้สีขาวยอดนิยมด้วยครับ เอาไปขับขี่เป็นรถครอบครัวหล่อๆกันเลยทีเดียวครับ รถจอดอยู่เลียบด่วนรามอินทราครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีรถจำหน่ายมากกว่า สองร้อย คันครับ นี่เป็นหนึ่ง rare item ที่ใครตามหาอยู่ต้องรีบแล้วนะครับ จองผ่านร้านโดยตรงครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ขั้นต่ำเพียง สามพัน บาทครับด่วนๆเลยนะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้ครับ ที่ไหนก็ออกได้ครับ มาดูรถมาทดลองขับได้เลยครับ รับรองคุณภาพเยี่ยมแน่นอนครับ รถดีรถสวยที่นี่ครับ ช่องของเราครับ รถมือสอง Channel ใครสนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ย้ำครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ แอดไลน์ได้เลยครับด่วน